ครับวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ อาจจะมา ตรึงกระดาษนะครับ นะอันนี้คือกระดาษกาวย่นนะมี น้ำ มีใช้ฟองน้ำนะครับกระดาษกาวย่นแล้วก็ ฟิล์ม เราจะวัดขนาดแล้วก็ วันนี้ผมจะมาตรึงอยู่2แผ่นนะครับก็เลยเตรียม อุปกรณ์ ก็เตรียมไว้ก่อน กระดาษกาวน้ำ ในด้าน กว้างด้านยาวบ้าง วัดกับกระดาษนะ หลังๆก็เห็นบางคนเขาไม่ใช้แล้วกระดาษกาวน้ำแต่ว่าผมก็ ซื้อมาไว้แล้วก็เลยใช้ครับ อยู่บ้านก็จะได้ทำผลงานศิลปะเยอะหน่อยนะครับ สบายสบายนะครับเพราะว่า งานศิลปะทำแล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วก็ ถือว่าประสบสำเร็จแล้วครับ ทีนี้ ฟองน้ำ นะครับ ชุบน้ำฟองน้ำชุบน้ำนะครับ เราจะมาลูบ กระดาษของเรานะครับอันนี้คือกระดาษด้านหลัง เราจะลูบด้านหลังก่อนนะครับ วันนั้นผม ร่างภาพปลาไปแล้วนะ เดี๋ยว คิด วาดภาพนะครับ วาดปลานะปลานี้ ปลาสวยงามนะครับ ทีนี้เราก็มา รูปด้านหน้า หลายคนว่า เอ๊ะ จะลูบไปทำไม นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเมื่อเรา ใช้กระดาษแล้วลูบไปเนี่ย นะเจ้า ชิ้นงานเรามันจะเป็นยังไงนะครับไอ้กระดาษที่เราจะใช้วาด มันจะดียังไงมันจะมีข้อดีข้อไม่ดียังไงนะครับ นะ ถ้าเราตรึงกระดาษเราก็จะพร้อมที่จะใช้ในการวาด นะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง ที่ผมตรึง ไว้แล้วนะครับ วันนี้จะมาตรึง ชิ้นงานเพื่อเตรียมวาดนะครับ2แผ่น วันนี้ก็ชิ้นงานก็เสร็จไปแล้ว2ชิ้นนะ พอเราลูบน้ำแล้วก็มาติด ด้านยาว แล้วก็ ลูบเหมือนกันนะครับลูบกับฟองน้ำนี่แหละนะ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกันนะครับก็ติดตามในเพจนะ เพื่อนๆที่ รู้จักกันแล้วก็ฝึกตามได้นะครับผม ช่วงนี้ มีโรคระบาด ก็ มีข้อดีอย่างหนึ่ง เราก็มีโอกาสที่จะได้มาสร้างชิ้นงานศิลปะ หลังจากที่ห่างหายไปนานอย่างเงี้ยนะ หรืออยู่บ้านมันก็เหงาเนี่ย ตอนนี้ก็คือลูกหลับ นะ ท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันแห้งไปมันก็จะติดแน่นนะมันก็จะติดมันก็จะตึงมันยังไงตึงมันอย่างนี้ นะครับ ตึงเรียบเลยนะครับเรียบ เมื่อเราใช้วาด พวกกระดาษเนี่ยมันก็จะไม่ย่น นะครับ เราทำให้เราควบคุมสีง่ายนะ นะ อย่างที่ผม วาดไปแล้วนี่นะครับ ก็จะ นี่งานให้ดูชิ้นงานอันนี้ที่ตรึงไปนะ นี่ก็เป็นวาดในช่วงโควิดก็วาดโควิดซะหน่อยนะฮะ ก็เป็น นะครับวาด โควิด นี่จะเป็นปลา สวยงามยังไม่ระบายสีเตรียมไว้นะครับ ทีนี้ก็ กระดาษที่ ไปเดินดูอยู่ในร้าน B2S นะครับก่อน นี่นานแล้วล่ะ นะครับ ถ้าช่วงนี้เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ตาม Lazada Shopee อะไรนะครับ ก็คือกระดาษ ผมตอนนี้ มาลองแคนสันนะครับ กระดาษนี้320 กรัม นะจำนวน 12 แผ่น นะครับ ที่เลือกซื้อตัวนี้ 11 คูณ 15 นิ้ว นะครับราคา 223 บาท นะ ตัวนี้จะมีทั้ง ด้านที่มันหยาบแล้วก็เรียบนะครับเราก็เลือกว่าเราอยากใช้ ด้านไหนนะครับทีนี้ เราเลือก ผมจะตรึงกระดาษนี้300 กรัมจะหนากว่าเมื่อกี้นะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผม เอาไป วาดนั้น มันจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์100 ปอนด์นะครับนี้320 กรัม นะ ไม่รู้ว่ากี่ปอนด์นะ นะครับ วันนี้ผมจะเลือกด้านหยาบนะครับผมก็จะ ฟองน้ำลูบด้านเรียบไว้ ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ เนื้อกระดาษมันก็จะหนาหน่อยนะฮะเขาบอกอะไรไว้หลายอย่างอยู่ในกระดาษนะครับว่า มันไม่มี ปราศจากเชื้อรานะครับแล้วก็ปราศจาก สารเรืองแสงนะครับ ปราศจากกรดนะฮะ กระดาษตัวนี้ แคนสัน Watercolor Paper ฮะ หาลองมาใช้กันบ้างได้นะครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ก็จะหนาก็แน่นกว่าเมื่อกี้นะครับ แน่นกว่าเยอะ นะ มันตึง กันนะ มาตึงกระดาษกันครับ ง่ายๆเลยนะครับวันนี้ ชิวๆชิวๆ กระดาษกาวน้ำก็เลือกได้ครับ เลือกความหนาอะไรได้ครับ หนากว่านี้ก็มีนะครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
ขนมมาส่งค่ะอาจารย์จำรู้ได้ปะ
จำได้
ขนมต้ม
เอาเธอเรียนนั่นพยาบาลมันแต่
ค่ะอาจารย์
เอา
เพิ่งได้หยุดเลยเหรอค่ะ
มา กี่บาท
20ค่ะกล่องละ10 บาท
โอเคโอเค
น้องไปใส่ค่ะน้องนอน
รับ
นะคะ
เดี๋ยวครูเที่ยวให้เดี๋ยวครูติดนี่
อันนี้คือเป็นยังคะเฮ็ดให้น้องวะค่ะ
ฮะ
เฮ็ดให้น้องวะ
เมื่อเราวาดเอง เขาเฮ็ดเองติขนม
ค่ะนั่งอยู่นำกันนี่แหละ
แต่มันดีสั่งมา
ค่ะ
เดี๋ยวครูมาให้
แซ่บบ่ค่ะมือ หวาน
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ แซ่บเยอะ เดี๋ยวครูเอา
น้องนอน บ่หวานสิ เฮ็ดไปจั่งซี้ อร่อยสั่งได้อีกนะคะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคนกับจะคนเนี่ย
ถามว่าค่ะอาจารย์แต่ว่าเฮ็ดเบิดเที่ยงค่ะอาจารย์
ดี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  กลับมานะครับเมื่อกี้ลูกศิษย์ ช่วงโควิด เขาก็ ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมเขาก็ทำขนมครับ ช่วงพักอยู่บ้าน มหาลัยปิดใช่ไหม เขาก็ทำขนม เห็นอยู่ใน Facebook ก็สั่งครับอุดหนุนกันช่วยเหลือกัน นะครับอร่อยอร่อย เมื่อวานก็สั่งมานะวันนี้ก็ สั่งมาเพิ่มนะครับ ทีนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็เสร็จแล้ว เหมือนที่ผมให้ดูแหละนะครับไอตัวที่ผมตรึงไว้นี้ก็คือ320 กรัม นะครับ ก็จะเห็นว่า ก็ประมาณ300 ปอนด์แหละนะครับ เมื่อตรึงแล้วแผ่นกระดานก็จะโค้งๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะเกิดแรงตึงนะครับ แรงตึง กระดาษเมื่อมันตึง แต่กระดาษกาวน้ำเรา มันก็มี ความแข็งแรงนะครับที่จะยึดติดได้ก็จะยึดติดนะครับ นะแล้วทีนี้เราก็ไปสร้างสรรค์งานศิลปะของเราได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ในการ พา ทำตรึงกระดาษนะครับก็อันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ